สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับนี่น้องอะไรครับ
น้องไปค่ะ
ลูกลูกไปจากร้านอะไร
ร้านไปชอบ
ลูกไปช็อปขายอะไรบ้างอ่ะ
ขายน้ำฟ้ากับเรือค่ะ
อ๋อโอเคในเรือหน้าตาเป็นไงหยิบพ่อดูซิเรือไหนเรือยังไง ไหนเรือ
ดี
อ๋อ ชูงสูงอีกคนคนดูก็ไม่เห็นชูงสูงชูงสูงยกไหวไหมฮึบ โอ้มีเรือรบด้วยโอเคครับเอ่อวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอ่าจากที่มีคนถามผมว่าอ่าไอไอการถอดลูกสูบของ เอ็ม เก้าสิบสอง Auto นะครับตัว Auto เอ็ม เก้าสิบสอง เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง Auto ของ ดับเบิลยู อี เนี่ยเอ่อผมเคยเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้วผมรีวิวไว้ครั้งหนึ่งนะแต่ว่าพอรีวิวไว้แล้วปุ๊บเนี่ยบังเอิญน้องในทีมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำงานคนเดียวผมทำงานกันเป็นกลุ่มนะน้องในทีมบอกว่าเฮ้ยพี่บอยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเออผมลองมาลองดูแล้วไอ้การงัดงัดข้างหลังไอ้ตัวไอ้เข็มแทงชนวนหลอกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เข็มแทงชนวนหลอกตัวนั้นนะมันมันมันไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันมีอะไรบางอย่างบังอยู่ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นนะครับมามาดูกันเริ่มต้นนะครับถอดแมกกาซีนก่อนครับ จากนั้นนะครับขึ้นสไลด์หนึ่งครั้งนะครับเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับกดกดปุ่มปลดสไลด์นะครับกดไม่ไม่ยิงลูกปลายไม่ยิงไม่ยิงลูกปลายนั่งลงลูกกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับกดปุ๊บค้างไว้นะครับเราใช้มือบิดลูกบิดนะครับเรากดสมกดกดด้านนี้ไว้ปุ๊บใช้มือบิดลูกบิดนะครับปุ๊บนะสไลด์จะเลื่อนมาข้างหน้าถอดสไลด์ออกนะครับจากนั้นนะครับ เลื่อนสปริงไกด์ไปข้างหน้าใช้นิ้วชี้นิ้วชี้ดันนะครับเลื่อนสปริงไกด์เอามือจับไว้บิดนะครับบิด อ่าปุ๊บ มันจะดึงออกได้นะครับหมุนออกได้ปุ๊บจากนั้นนะครับอ่าเลื่อนสไลด์เออเลื่อนเลื่อนเลื่อนลำกล้องไปด้านหน้าแล้วกดลงด้านล่างนะครับถอยลงด้านล่างอย่างนี้นะครับมาดูกันจริงๆจริงๆมันจะมีหกเหลี่ยมยึด ยึดตรงนี้อยู่นะครับของเอาอีด้านหนึ่งแต่ว่าบังเอิญอันนี้ ไอตัวลูกบิดมันหายนะครับก็ไขหกเหลี่ยมนี้แล้วดึงลูกบิดออกก่อนนะครับจากนั้นนะครับมองด้านนี้นะครับเห็นนะฮะมันจะมีตัวทองแดงอันนึงนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับ
ร้อน พ่อ
อ่าลูกปลายพ่อรีวิวปืนอยู่นะลูกเดี๋ยวให้นั่นเอาล้อหนูหนูไปยืนตรงแอร์เลยลูกนะครับอ่าบิดบิดตรงลูกบิดอ่าไม่ใช่บิดขันน็อตตรงไอตัวทองแดงนี้ก่อนนะครับขันออกนะครับ
ร้อนหนูร้อน เปิดพัดลมไม่ได้หรอ
อย่าเปิดนะคะลูกเดี๋ยวเสียงมันไม่ชัดลูกนะคะ มาปึ๊บขันไอ้เจ้าตัวทองทองแดงนี้ครับ
งาน
อย่างนี้นะครับถอดออกมานะครับจากนั้นนะครับ เลื่อน เห็นเห็นไอ้ตัวอันนี้นะฮะที่ยึดกันเนี่ย มันจะยึดกับชิ้นนี้อยู่นะชิ้นนี้มันจะเป็นแท่งยาวอยู่ ใช้ไขควงปากแบนเลื่อนไปข้างล่างลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนกดดันลงไปนิดนึง นะครับดันลงไปนิดนึงครับอยู่ด้านล่างนะครับจากนั้นนะครับ บิดเจ้าลูกบิดนี้ขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับบิดปุ๊บสปริงไกด์คุณจะเด้งออกมาไอ้สปริงล็อกล็อกลูกบิด อยู่นี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ นะครับอ่าเอาออกมาปุ๊บระวังนะผมถึงบอกให้เอามือบังไว้นะครับชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับถ้าหลุดรู้แล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะลูกบิดของคุณฝืดเนี่ยแหละครับไอ้ตัวนี้คุณไม่อยู่หายไปแล้วครับนั่นแหละประมาณนั้นโอเคเอาออกมานะครับ จากนั้นนะครับจริงๆตอนแรกผมบอกว่าให้งัดไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เข็มแทงชนวนหลอกปุ๊บแต่จริงๆเราไม่ต้องงัดครับมันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับลูกสูบเนี่ยมันบังอยู่เราเราดันตรงๆเนี่ย บางทีดันดันไม่ออกดันไม่ออกเลยเพราะติดลูกสูบอยู่นะครับ ดันดันใช้อีกข้างนิ้วนี้ดันดันไม่ออกคราวนี้ง่ายครับ เลื่อนลูกสูบไปด้านหน้าอย่างนี้ครับเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ บิด ปึ๊บ นี่ฮะ บิดง่ายๆเลยเลื่อนปึ๊บ นี่ไง ออกแล้วเห็นไหมเห็นไหมลูกปลายเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะนั่งลงลูกปลายมาเขาเห็นกระเป๋าลูกนะคะนี่ไงลูกสูบมันบังอยู่อย่างนี้นี่มันบังงี้มันงับมันงับมันงับเอ่อ ชิ้นนี้อยู่ชิ้นกลางนี่อยู่เออผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เพิ่งเห็น
รอลูกปลายเพิ่งเห็นนะพ่อเพิ่งเห็นลูก
เพิ่งเห็น
แปลว่าเราสองคนนี่เซอร์ทั้งหลายวันนะเนาะ นะโอเคนะครับพอถอดชิ้นนี้ออกนะครับหลังจากลูกปลายอยากอยากเข้ามาลูกปลายขยับนั่งที่นั่งที่นี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวสปริงมันเด้งโดนหน้าลูกนะครับอ่าเลื่อน นะครับอ่าใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อยครับสอดไปช่องนี้แหละครับสอดช่องนี้แล้วก็ดันลงนิดนึง ดันมาลงนิดนึงนะครับอึ๊บ นะครับแล้วก็พอมันดันลงแล้วไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยมันจะเผยใช้ไขควงปากแบนนะครับแซะลงมานะครับแซะ ปึ๊บ อ่าสปริงได้ยินเสียงติงตึ้งละ ระวังนิดนึงสปริงมันนั่นอยู่นะครับ อ่านี่ครับชุดขอขอขอล้างขอล้างปอกปลอมนะครับก็อยู่ตรงนี้อ่าวางไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับนี่ด้านนี้จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้คือชุดลูกบิดปรับโหมดมันจะบังคับผ่านชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ จะอยู่ท่านี้นะครับ จะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีสปริงไกด์อยู่นะครับ สปริงไกด์ของนี่นะครับ จากนั้นนะครับเริ่มต้นนะครับสมมติลูกสูบคุณแตกหรือขาเตะคุณหักนะครับคุณก็เลื่อนปึ๊บออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนชิ้นนี้นะครับเผื่อเผื่อขาเตะคุณหักไงแล้วก็อนาคตเรากำลังมองว่า เจ้าเนี่ยนะฮะไอไอยางลูกสูบด้านในเนี่ยมีโอกาสไปสูงแต่ว่าพูดตรงคือที่มันถีบแรงเพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมันมันรับแรงมาเต็มที่พอแก๊สใส่โป้งใช่ไหมแก๊สมันก็ดันไอ้นี่ให้บานบานปุ๊บมันก็คัดกระบอกสูบพอดีซึ่งเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องผมแนะนำว่าให้มันฉีดซิลิโคนเข้าไปแล้วก็ใช้แก๊สที่มีคุณภาพแล้วไอ้ตัวนี้จะอยู่นะแต่ผมว่ามองว่า ดับเบิลยู อี เขาดีไซน์มาก็ค่อนข้างทนอยู่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับอะไร ดับเบิลยู อี เรากำลังคุยกันอยู่ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆอีกเยอะนะครับโอเคจากนั้นนะครับเปลี่ยนลูกสูบปุ๊บใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป เดี๋ยวมันนึงให้ให้ให้มันตรงร่องก่อนปุ๊บปุ๊บขออภัยไปปุ๊บนะมันต้องตรงร่องมีร่องนี้อยู่นะร่องสปริงอยู่นี่นะครับ ครับใส่กลับเข้าไปนะครับ เจ้าตัวนี้จับสปริงอยู่ตรงนี้นะอยู่ร่องของมันตรงนี้นะครับ ร่องของสปริง ร่องของตัวปรับโหมดนะครับจากนั้นนะครับ ค่อยๆใส่มันกลับไปนะครับ ค่อยๆใส่มันกลับไปอย่างที่ผมบอกครับวันนั้น ให้เลื่อนให้เลื่อนเจ้าขอล้างปอกมาด้านหน้านะครับเลื่อนมาด้านหน้านะครับแล้วค่อยๆใส่ อย่างนี้นะใส่เข้าไปครับปึ๊บ คือมันจะออกมาค่อนข้างฟิตพอสมควรนะขอล้างปอกมันหลุดละ อืม เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ขอล้างปอกนะตัวปัญหาของผมเลยไม่รู้นะคนอื่นเขาเจอยังไงบ้างผมเจอไอ้เรื่องขอล้างปอกเนี่ยมันมันคือมันอ่ะพอเข้าร่องปุ๊บดันปึ๊บโอเคไหมเข้ารูปเลย เห็นไหมครับหลังจากนั้นเวลาใส่นะครับไม่ต้องไปงัดมันตรงนี้นะครับ อ่าเลื่อนกระบอกสูบขึ้นมาข้างหน้านะครับเพราะมันอยู่สปริงอยู่นะจะเด้งตึงตึงเลื่อนมาข้างหน้านะครับ เลื่อนมาข้างหน้าเดี๋ยวผมให้เห็นรูปกลมนี้นะครับ จับนี่ครับ ใส่ตรงๆ นะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับค่อยๆใส่กลับเข้าไปปึ๊บ อืม ปึ๊บเดี๋ยวนะมันมันมันขัดกับเจ้าตัวนี่อยู่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดันดันเข้าไปก่อน ดันเจ้าตัวนี้ลงมาข้างล่างไงลูก
พ่อจ๋า ดูดวงนี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรูปพ่อถ่ายงานอยู่เห็นไหมคะลูกพ่อบอกแล้วไงลูก
ผมไม่อยากดูเขา
อ่า โอเค ใส่นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลูกปลายเก็บก่อนลูกปลายไม่แกะเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้ดูลูกลูกปลายปิดไฟก่อนเดี๋ยวแบตหมดลูกเดี๋ยวพ่อให้เล่นลูกนะ นะครับหลังจากใส่กระบอกสูบกลับเข้าไปแล้วนะครับ ลูกปลายอย่าเพิ่งแกะมาพ่อปิดให้มา
ไม่ดี
กดปุ่มกดทีเดียวลูกกดทีเดียวกดทีเดียว เอาไว้จากลูกค้าปีใหม่ครับ ใช่ไหมลูกปลายเนี่ยเก็บก่อนอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวพ่อให้เล่นนะโอเคไหมคะ โอเคนะครับ ดันดันเต้าลูกบิดด้านนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ลูกปลายนั่งดีลูกปลายนั่งดี หลังจากนั้นนะครับ <laughs> หลังจากนั้นนะครับเอาเจ้าตัวนี้นะครับใส่เข้าไปที่ร่องนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่าผมให้ดูก่อนตอนนี้มันยังดันไม่เข้านะครับใช้ไขควงนะครับดันมันเข้าไปก่อนเราก็รีบกดเข้าไปนะครับให้มันล็อกเข้าไปตึกเข้าไป นะครับ พยายามหันเข้าตัวครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้จะหลุดนะครับ เห็นนะหลุดเลย ดีนะดีนะห้องห้องนี้ห้องเล็กมันก็เลยค่อนข้างง่ายเอาใหม่ สปริงหลุดด้วยเลยเห็นไหม
ใหญ่
ใส่สปริงก่อนนะครับ
ไอ้น้องหงใหญ่
อ่านะถ้าทำในห้องใหญ่หายนะลูกปลายเนาะ หายเราต้องกวาดกันทั่วห้องนะเพื่อหาหาไอ้น็อตตัวเดียวเนี่ยเนาะ ใช่ไหมลูก
ไม่ชอบมันแมวนี่นะ
หืม
เออน้อยหลุด
น็อตหลุดเลยใช่ไหมเห็นไหม
ใช่
อ่าเอาไข่ไข่ควงดันกลับเข้าไปนะครับอืม
จริงๆ
ปึ๊บน่ะเห็นไหมล็อกตึกเข้าไปละเห็นไหมล็อกเข้าไปละล็อก ได้ยินเสียงไหม โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราค่อยๆ เอ่อดันไอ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 ตัวปรับโหมดเนี่ยขึ้นมาให้ถึงให้ให้ถึงเอ่อ ถึงโหมดมันถึงรูมันนะครับค่อยๆไขควงใส่นะค่อยๆดันขึ้นมานะครับมันมันจะเลื่อนเลื่อนหน้าหลังได้เพื่อเพื่อให้หลบรูนี้แหละครับนั่นแหละครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอดูรูก่อน คือต้องออกตัวนิดนึงว่าอายุเริ่มเยอะ สายตาเริ่มแย่ครับ
ทำไมคำ
พ่อทำช้าลูกพ่อแก่แล้วลูก นะ นะครับ แก่แล้วชักช้า
พ่อเคยทำกาแฟของลูกบายสิ
อืมนะจากนั้นนะครับเอาไอ้เจ้าตัวทองเหลืองนี่ใส่กลับเข้าไป นะครับ วันนี้ภาพจะอาจจะไม่ Full เอช ดี นะครับเพราะว่าเอ่อเราเราดาวดาวลงมาคราวนี้ว่าน่าจะอัปโหลดได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับไม่รู้จะ เอช ดี ไปทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องการแค่ให้เห็นภาพชัดๆเท่านั้นนะครับว่า บอยมันทำอะไรบ้างอะไรแค่นี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับลูกปลาบีบไหลพ่อดีกว่าลูกนะ
ติดแหละพ่อตรง
อ่าบีบตรงนี้แหละลูกบีบเลยลูกอ่านั่นแหละเพราะปวดเพราะแบกของหนักลูก
ตรงนี้ตรง เมื่อกี้เสียงจุ๊บจุ๊บกันเลยอ่ะ
นั่นแหละ เสียงนาฬิกาพ่อไงตึ๊กๆไงลูก หืม
ของจุ๊บปอไม่มีอ่ะ
อ้าวลูกปลานาฬิกาลูกปลาไปไหนอะลูก
พ่อแกะไว้ในกระเป๋าไง
อืมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องต้องดันตัวนี้ให้ตรงให้ตรงร่องนะครับ อ่านะปรับโหมดไม่ตรงร่องปุ๊บมันก็มันก็จะไม่ได้เอาใส่ใหม่ใส่ทองเหลืองใหม่นะครับยืดเยื้อนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอันนี้เราแสดงสดนะครับไม่มีตัดต่อนะครับ
ทำไมทำช้าจังเลยอ่ะ
พ่อเก๋แล้วลูกพ่อตาไม่ดีลูก อีกหน่อยหนู
ปาดาด
ลูกปลายตาดีหน่อยต้องมาทำแทนพ่อนะรู้ป่ะเนี่ย
ี ค่ะ
เดี๋ยวต้องเพราะพี่ลูกค้าเขาซ่อมไม่ได้แล้วปัญหายาวนะรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าเขาต้องหาคนที่ทำได้ไงเห็นไหมครับใส่กลับเข้าได้แล้วนะครับพอบิดปรับโหมดด้านนี้นะครับอ่าทุบหลังพ่อไปลูกนะมันก็จะบิดตามเห็นไหม โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมนะครับก็ หวังดีครับคือพวกเรากลุ่มกลุ่มเราเนี่ยหวังว่าทุกคนจะเล่นบีบีกันได้อย่างมีความสุขอ่าบางทีเนี่ย เรารีวิวเราก็มีบ้างที่เราพลาดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่เทพเราไม่ใช่เจ้าของโรงงานเราไม่ใช่คนออกแบบนะครับเราก็เลยได้เท่านี้นะครับถ้าเรารู้มากกว่านี้เราก็จะบอกมากกว่านี้ครับเราไม่รู้จะกักไว้ทำไมใช่ไหมใช่ไหมครับลูกปลาย นะคะ โอเคเอาปวดยำๆไปหาป้าแมมก่อนลูกเออยำๆหมายถึงปวดอึครับนะครับบ้านผมเรียกอย่างนั้นนะครับโอเคใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ โอเคไหมโอเคไหมครับก็ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยขอบคุณ เจ๊และเฮียที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่คอยสนับสนุนพวกผมขอบคุณน้องๆขอบคุณเพื่อนในกลุ่มที่พยายามเอ้ยพี่บอยพลาดตรงนี้นะตรงนี้มันมีจุดที่แก้ได้ดีกว่าขอบคุณครับโอเคครับแล้วครั้งหน้ามาเจอการรีวิวมันๆอะไรต่อไปเดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับวันช่วงนี้ฝนตกผมจะยิงจะยิงตัวแบบบ้าระห่ำก็ไม่ได้ <laughs> วางอยู่กดจับเลยโอเคนะห้องห้องค่อนข้างรกนิดหนึ่งโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ